ยำปูม้าใส่ข้าวโพดช่ำๆจ้าน้ำตาลเคี่ยวเนาะน้ำตาลเคี่ยวหนึ่ง สอง สาม ใส่พริกด้วยจ้ะเอาแบบเผ็ดๆช่ำๆเลยนะจ้ะมันนี่ ตามด้วย น้ำปลานะจ๊ะเท่ากันนะนะหนึ่ง สอง สาม ตามด้วยน้ำมะนาวนะจ๊ะ น้ำก็สามช้อนซ้ำกันนะจ๊ะ ตามด้วยผัก ขึ้น ผักตั้งโอป่ะจ๊ะเขาเอิ้น เซลลี ราดลงไปจ้า ราดลงไปเลย ราดลงไปครึ่งนึงก่อนนะจ๊ะ เอาก็สิเหลือน้ำไปครึ่งนึงก็สิใส่ข้าวโพด คลุกใส่ข้าวโพดจักน้อยนึงน้ำมันเข้ากันจ้ะ เกยข้าวโพดนะจ๊ะที่เราคลุกไว้ใส่ลงไปเลย จ้า ยำปูม้าสดๆช่ำๆเลยจ้ะอืม ยำปูม้ายั่วๆจ้าช่ำๆอืม ยำปูม้าใส่ข้าวโพด ช่ำๆยั่วๆจ้า แซ่บจี๊ดจ๊าด อืมช่ำๆเลยจ้า